สวัสดีครับผมเปิดคลิปมาก็วันนี้นานๆทีออกมานะครับผมวันนี้เราจะไปเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะครับผม ก็เป็นทริปปีละครั้งของเพื่อนๆนะครับ ก็เราเริ่มเดินทางจากจังหวัดอุดรนะครับผมไปที่จังหวัดนครพนมใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ก็จะไปรอเพื่อนๆที่ปั๊มน้ำมันนะครับเป็นเพื่อนกลุ่มที่ เที่ยวด้วยกันประจำนะครับผมก็รอติดตามนะครับผม แค่หนึ่งเต็มถังครับ ก็ เพิ่งมาคบกันนะครับ เพิ่งมาคบกัน เพื่อนๆกับแก๊งนะครับกำลังจะออกเดินทางไปที่ นครพนมนะครับทริปนี้ทริปนครพนม เดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศการเดินทางนะครับ เดี๋ยวรอ เพื่อนๆเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวเราค่อยจะเดินทางไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศปั๊มปตท.ที่อุดรนะครับ เดี๋ยวเรา เพิ่งกินกาแฟเสร็จมาเมื่อกี้นะครับผม
ดูว่ามันไปครับ
วันนี้เราจะไปไหนครับคุณชูเกียรติ
ไปที่ชอบที่ชอบ
นี่เราจะไป
ไปไม่เปิดนี่เหรอ
ทริป
หนีไปเที่ยวปี 4ครับ
ไปเที่ยวปีสี่
ปีนี้ไป นครพนมครับ แล้วก็ข้ามไปฝั่งลาวคืนนึงครับ สองประเทศครับทริปนี้
ทริปนี้2ประเทศนะครับทริปนี้เราไป2ประเทศก็เดี๋ยวรอติดตามดูคลิปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางแล้วครับผม เพื่อนๆเพิ่งมาครบนะครับ ไป ได้เลือก เดินทาง เดี๋ยวเพิ่งถึงสกลนครนะครับเดี๋ยวหาเส้นทางไปนครพนมต่อก่อน เดี๋ยวจะแวะที่อำเภอท่าแร่ครับกินข้าวเที่ยงกันก่อนแล้วก็น่าจะไม่เที่ยงแล้วบ่ายแล้วครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม คือ ไงเจ๊ ถึงแล้วนะครับ ชุมชนท่าแร่
เดือดที่ผมมาให้
ก็เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับ นี่เป็นตึก เก่านะครับผม เป็นชุมชนคริสเตียนนะครับ ของอำเภอ สกลนะครับ เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อน อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับผม เป็นโบสถ์คริสต์นะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนมันมีอะไรนะครับ อ๋อเป็นโบสถ์นะครับผม เป็นโบสถ์คริสต์ อันนี้ก็โบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราค่อย ดูว่ามีอะไรนะครับในนี้อำเภอชุมชนท่าเล่นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นไปกินข้าวนะครับหิว นี่ก็เป็นร้านกับข้าวนะครับ มีอาหารให้เลือก
นี่บ่พวกนี้ใหญ่บ่วะ ส่วนเขาเจ้าใหญ่
มีเมนูแนะนำนะครับ
กับหมู่บ้านนั้น
คิด
ดูก่อนแล้วค่อยติ๊กใส่ใบเดียวกันอุ้ยที่เอาอันนี้มันเป็นเล่มให้หน่อย ดูอันเป็นเล่มเลย
อันนี้คือหยังอาหารเช้า
เมนูไง
อ๋อติ๊กติ๊กได้
เอาใบเดียวเลย
อ๋อใครสิติ๊ก
พลิกไปเดียว
เออก็ติ๊กไปเดียวเดี๋ยวนี้
กูส่งรูปมัน เซ็นเอนิเวีย กูได้คิดว่าแหกูคักแท้
เขาจะซื้อหวย
0868 2ชื่อท่านบ่
อ๋ออันนี้มันเป็นแบบ
บ่ายโมงครึ่ง
นี้วงกินข้าวของเรานะครับ ตอนบ่ายๆแก่ๆนะครับ
คิดคือเบิด
อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ เป็นร้านกับข้าว มีน้ำโค้กมีอะไรให้บริการนะครับ แล้วก็จะกินโค้กร้อน หยิบเอาเลยเดี๋ยวโค้ก บริการตัวเอง อ๋อ น้ำดื่มบริการตัวเองนะครับ อันนี้เพื่อนบอมกำลังตักอยู่นะครับ ไปไปเอาไป
ปิดเลย
กดท้ายสุด ไป
แต่สิยกน้ำเห็ดเนี่ย เอาเมนู
เอาไปเลย
นะ
อืมความ
ทำไม
ให้มันส่งรูปให้
โอเค
เออทำไมถึงไม่เอาตะเกียบ คิดว่ามีแต่แฟน
เส้นทางไม่เห็น
อยู่ของเรา
เดี๋ยวไปร้านกาแฟต่อครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็อันนี้เป็นชุมชน ท่าแร่นะครับ อันนี้คือ บรรยากาศในร้านกาแฟครับ บรรยากาศในร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนมันเป็นยังไงมันเป็นตึกเก่านะครับ มันเป็นตึกเก่านะ มีนี่ไหม กาแฟแบบ เออ เอาโอริโอปั่น
โอริโอนมสด
ครับผม
ขนมได้ไหมคะ
ไม่ครับ
80 บาท
ครับ ก็ ไม่ปลักไฟด้วย ครับกล่อง เดี๋ยวอีกก่อนเดียว นี่เป็น บรรยากาศในร้านนะครับ เราเพื่อน เราขาวนะ ออนซอน นี่ดีกว่า เดินทางกันต่อนะครับ จุดหมายต่อไปคือนครพนม ก็เดี๋ยว อันนี้เป็นโบสถ์ในชุมชนท่าแร่อันนี้น่าจะเป็นสนามกีฬามั้ง เป็นโบสถ์เก่าๆนะครับเป็นโบสถ์เป็นบ้านเมืองสมัยเก่านะครับผม บรรยากาศในชุมชนก็สวยงามนะครับ แล้วครับจังหวัดนครพนมถึงแล้ว ฝั่งไหนวะเนี่ย นี่วิวฝั่งโขง ของสปป.ลาวนะครับ เห็นไหมครับผม มีภูเขาหินปูนแล้วก็ แขวงคำม่วงนะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็บรรยากาศริมโขงบรรยากาศดีนะครับ อากาศดีฝนตกปล่อยๆนะครับผมที่นี่นครพนมนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะข้ามโขงไปเที่ยวที่แขวงคำม่วงนะครับจะไปเที่ยวท่าฝรั่งนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ตอนนี้ไปหาเติมน้ำมันรถก่อน เอาช่วยเก็บไปเลย โอ้เปล่าครับ เดี๋ยวนี้สภาพห้องนะครับที่เรามาพักคืนนี้ โรงแรม สิริรีเจนต์นะครับผม เดี๋ยวจะไป สระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปสระว่ายน้ำกัน ว่า เห็นว่าอยู่ชั้น7นะครับ เดินเราก็ได้ครับอยู่ชั้น7เอง ไม่ไกลมาก สระว่ายน้ำ โอ้ งามแบบนี้ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ คนเยอะมากเลย
รูดเหตุการณ์เฮียเนาะเกือบไม่ได้คืนให้เนี่ยจะพูดเอง
คนเยอะมาก ฝั่งตรงข้ามเป็นสปป.ลาว
ตีคนบักห่า
จริงๆเจ้านาย
ผิดแผนกูเลย ไม่ดูลูกสาว
ที่ มาวันนี้ผู้ในแค่แหละผมเลยลูกหนี ถ้าเราอยากว่างเมื่อใดวะบอกจะมาผมนะ จันทร์ถึงศุกร์อย่ามาถามเสาร์อาทิตย์เด้อเสาร์อาทิตย์ คนเลยสักผ่าน
เยี่ยมเลย
วันเลยโอเค
ได้ตัว
5 ตัว
ซื้อเบิด2,000 กูเบิด
ก็เบิดหลาย
กูเบิด1,400มั้ง
แล้วมันจะเป็นนักเก็ตแทนกัน
เอากู
มันซื้อยังหาเลยแต่มันคืออะไร
เอากูหักหนีก็เลยแบบ
ซื้อใหญ่
หักหนีก็เลยครับ
เออมันต้องแพงกูเลยแหละ
1,040 บาท
ก็สามก็อยู่ตรงใกล้ๆกัน เครื่องเสียงก็บอกครับไอ้
เดี๋ยว สระเพิ่งว่างนะครับ ตอนนั้นขึ้นมาที่แรกเด็กเยอะ อันนี้ขึ้นถ่ายอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าวิว หลักล้านนะครับ วิวหลักล้านมาก วิวภูเขาหินปูนนะครับ หลักล้านมากเลยครับผม เอากล้องถ่ายมันเห็นอยู่ไกลนะครับ ต้องเข้ามาเห็นเอง ต้องเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ วิวพาโนรามา ภูเขาหินปูนฝั่งท่า แขวงคำม่วนนะครับ เห็นไหมครับ
เอาลงมาหน่อย นี่ ที่เห็นอยู่ มามามา